กระเทียมหมดทำนะ
วันนี้เขามาแอวสวนเนาะมากิน มาสอหาอย่างกินกัน
ส่วนในบ้านก่อนคืออะไรก็
สวนในวัด สวนในวัด
ส่วน
สวนในสายวัดนะครับ นี่ครับ ได้ใส่ซุดมาครับ เดี๋ยวจะมัก ถอดกันนะครับ
มาละเข่งปรุง
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือ หมู ที่จะเอาไว้ลาบครับ
หมูที่จะไปละ กว่าแมลงวันเริ่มมาในโรงเรียนก่อน มันจะมีมักแต่นี่ล่าง ล่าง
ล่างจะไข่
ไอ้ล่างตะไคร้บะนาวล่างอะไรยัง
มะนาวยัง ใจแค่ล่างนี่ก็พอกะ
ล่างคือมันจับกลิ่นมัน
อ๋อ
ต้องใจการดับกลิ่นของมัน
ต้องใจมะนาวด้วยนะครับ
ใจบะนาว ถ้าบ่มีบะนาว
มะนาวไว้ดับกลิ่นไส้
ถ้าบ่มีบะนาวใจแบบ บะกรูดเลยครับ ใช้มะกรูดครับ ใช้มะกรูดเนาะ ใช้มะกรูดครับใช้มะกรูด เนี่ย ต้องใช้มะกรูดเลย มะกรูดนี่ก็ต้องเป็นลูกเลยครับ ใช้มะกรูดเป็นลูกนะ มักครับมัก เตรียมกมักเลย
บีบน้ำมะกรูดใส่เพื่อมัก
น้ำมะกรูดใส่เนาะ
ไว้
บีบน้ำมะกรูดใส่นะครับ เพื่อให้กิน ไอ้สาบของไส้ มันลดลง
บีบน้ำมะกรูดเพื่อดับกลิ่นไส้
เพื่อ
ครับผม
ที่มันเหม็นเนาะ ที่มันเหม็น ที่มันเหม็น ตัวไส้อันนี้มันจะ กินมันจะแรงหน่อยนะ ถ้ากินจะแรงจะต้องใช้บะกรูด ต้องใช้บะกรูดประมาณ2 ลูกครับ คือต้องใช้2 ลูก บ่ต้องกลัวส้มนะครับคือใส่หนักๆเลย เพื่อว่า คือมันดับกลิ่นของไส้นะครับกลิ่น สาบๆของมันนะเหม็นๆสาบๆแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปล้าง ทำกำเนาะ ก็ มัก ไส้ก็ประมาณโลปลายนะครับ
1 กิโลครับผมซื้อมา1
1 โล
กิโล
1 กิโลปลายเนาะกิโลก็แหม
นิดๆ
5 ขีดเนาะกิโลก็แหม5 ขีดครับ
<laughs>
กิโล5 ขีดไส้นี่มันจะเป็นทั้งไส้ซุปกับไส้อย่างก็
ไส้ขมเนาะ
ไส้ขม ไส้ขม
มันเป็นไส้สุดกับไส้ขม
คือว่าหนวดครับคือหนวดคือมันเข้ากันก็ ทิ้งไว้สัก15 นาทีเนาะ จะทิ้งเพื่อว่าคือตัวเนี่ย อันนี้หรือว่าใจผิวมันตัวก็ได้ครับต่อไปหนึ่งเดียวเขาจะต้องล่างอยู่แล้วแหมรอบหนึ่งใจผิวมัน
ครับผม
ใจผิวของมะกรูดตัวเพื่อจะ ล่างให้มันหายเหม็น เหม็นสาบเนาะ เหม็นสาบ ช่วงระหว่างที่เฮามักเนาะเดี๋ยวเฮาก็ มาทำน้ำหมักของมัน ทำน้ำหมักของมัน จะพักไว้ประมาณ15 นาทีครับ15 นาที
ตอนนี้แมวกับหนังล้อครับล้อกินครับ <laughs> ไอ้มันนี่ล้อกินครับ
อันนี้คือกระเทียมเนาะ
ไอ้นี่เห็นตัวนะครับ
กระเทียมตัวนี้จะใจ
ใจ กระเทียมไทยครับเฮาบ่ใจกระเทียมจีนครับ
กระเทียมไทย กระเทียมตัวนี้จะใจคือเวลาถอดนะครับเวลาถอดคือเฮาจะบ่เอาตัวของเครื่องเนี่ย ถอดกับไส้ครับเพราะหนึ่ง มันจะทำให้กระเทียม
ไม่
ไหม้ครับ สังเกตว่ามันจะไหม้แล้วมันจะทำให้ รสชาติของไส้ขมสาบ สาบกระเทียม สาบกระเทียม ครับกระเทียมต้องแยกเนาะ ตัวแยกออกมา นี่คือต้องใจกระเทียมใจกระเทียมบ้านๆเนี่ยครับใจกระเทียม พื้นเมืองเนี่ยครับกระเทียมบ้านครับ
กระเทียมไทย
กระเทียมไทยกระเทียมบาน เอากระเทียมแขกครับ เพราะว่าที่ใจถุงเนี่ยคือมันมีถุงมือนะครับ ต้องเพื่อรักษาความสะอาดเนาะ หนึ่งบางคนก็บอกว่าเวลามักอย่างเงี้ยมันจังเจ็บต้องหนึ่งคือจะบอกว่าหนึ่งคุณทำมาสะอาดคุณใจมือหรือว่า ใจของที่มันมาสะอาดตักมันไป แล้วมันจะทำให้ ท้องเสียครับ ต่อไปคือ บะแลบเอาก่อนบะแลบเอาเนาะ
แล้ว
ถ้าบะแลบเอาใจ
ใส่แค่เม็ดผักชีก็พอละ
เม็ดผักชีใจเม็ดหอมป้อมนะครับ
แกนหอมป้อมครับแกนหอมป้อม
แกนหอมป้อมเนี่ยแกนหอมป้อมนี่ก็คือหอมป้อมเมียงครับปัจจัยหอมป้อมลาวนะหอมป้อมที่แบบพื้นเมียงเลยมันจะมีรสชาติหอม กลิ่นมันจะหอม
มันจะเพิ่มกลิ่น
กลิ่นหอมเข้าไปใส่พอประมาณครับไม่ต้องใส่เยอะใส่ประมาณ ยิบกับมือเนาะ คุณก็โขกครับโขกเลย โขกเลยคือมันแตกไม่ต้องละเอียดนะเพื่อว่าตัวเนี่ยเขาจะเอาลงพร้อมกระเทียม หรือว่าเอากระเทียมลงก่อน เขาว่าเอามักกับเครื่อง การถอดไส้ครับจะปัจจัยมักกับเครื่อง เพราะว่าถ้ามักกับเครื่องปุ๊บ มันจะย่าฮือ ไหม แล้วก็ขม กินมันจะบะหอมคือ ตัวนี้เขาจะใจในขั้นตอนการสุดท้ายของการถอดคือเขาจะถอดไส้ถอดของมันนะ แล้วก็ คือใจตัวนี้ใส่เข้าไปตอนตีเขาจะตักไส้ออกอ่ะ คือต้องถอดตอนตีเขาจะตักไส้ออก จะมีแค่นี้เจียงเตี๋ยชัญญานี่เดี๋ยวจะมีน้ำปรุงของมัน เดี๋ยวต้องล่างครับต้องจัดการล่างไส้ก่อน ล้างไส้เขาต้องมีตะแกรงเนาะ ตะแกรงล้างไส้ ตะแกรง
บรรยากาศบ้านๆครับอยู่สวนนะครับ
ส่วนตะแกรงเนาะเขาก็ ต้องใช้แบบตะแกรงล่าง เขาต้องล่างมันออกมา ล่างเนี่ย ใช้มือบาได้ก็ได้ครับล่างนี่นะแต่ตะกี้มันจะเลอะบาได้ที่เขา ต้องใจ ถุงพลาสติก ล่างเพื่อ ความเปรี้ยวมันออกเนาะ เพื่อกลิ่นคาวมันออก กลิ่นเหม็นออกความเปรี้ยวออก ข้อติดจริงถ้าจะทอด ไอ้ไส้สามรสจะโอเคอยู่นะครับ ไส้สามรส เพราะตัวนี้จะถอดได้ เลย แต่เวลาถอดก็จะถอดในตะแกรงตัวนี้ก็ได้ครับเพราะน้ำมันต้องท่วมอยู่ ถอดกับตะแกรงตัวนี้ เพราะเดี๋ยวเขาจะต้อง เอาตะแกรงตัวนี้พักน้ำ เพื่อเขาจะได้ ถอดไส้เนาะ ถอดออกมา ติดตามมา เครื่องปรุงละ อันนี้จะเริ่มเครื่องปรุงละ4 จ้อน 4 จ้อนเนี่ยเขาจะกล้าได้เลยอันนี้คือ4 จ้อนเพราะซีอิ๊วขาวจะบักเค็มครับจะบักเค็มเลย เขามักซีอิ๊วขาวจะบักเค็มแต่ถ้ามักรสดีจะเค็มครับแต่ ตีมักรสดีนี่คือมันกลมกล่อม เพราะเขาปัจจัยผงชูรสครับพอเดี๋ยวเขาจะมีน้ำจิ้ม นี่คือมันกลมกล่อมใส่ประมาณ1 ช้อน 1 ช้อนชาเนาะเพราะว่าหนึ่งมันจะทำให้เค็มครับ ช้อนชา ก็คือ หมักเลยมักเลยมักเลย สีมันจะออกนี่เลย มักครับใส่ซีอิ๊ว นี่คือใส่ซีอิ๊วขาวมัก เพราะว่าซีอิ๊วขาวนี่จะบักเค็ม จะบักเค็มเต่ารสดีครับรสดีนี่จะเค็ม หมักไป ทิ้งไว้ ให้มันเข้าสัก15 นาทีครับ15 นาทีเหมือนเดิม15 นาทีเพราะว่าจะย่างให้ตัวไส้นี่
ไส้มีรสชาติขึ้น
รสชาติขึ้นแล้วก็ไส้เป็นไส้ที่มันดูดครับไส้นี่เป็นอย่างที่ดูด จะเป็นอย่างที่ดูดเลยถ้าคุณปรุงมันเค็มมันก็จะดูดเค็มครับมันจะย่างเค็มไปหมดเลย ถ้าคุณอยากเปรี้ยวมันก็จะเปรี้ยว เพราะว่าไส้เนี่ยมันเป็นไส้ตี ดูดของทุกอย่าง สำหรับไส้นะ ต่อไป เดี๋ยวกันละ
เดี๋ยวใส่วันนี้เดี๋ยวเราจะ แบ่งครึ่งนะครับ จะทำสามรสครึ่งนึงแล้วก็เดี๋ยวทำน้ำจิ้มไปจิ้ม กับไส้ตี สูตรธรรมดาครับ เดี๋ยวทำไส้สามรสอีกครึ่งนึง
จะมักใส่สามรสเนาะ ครับใส่สามรส ก็น้ำตาลปี๊บแบ่งมาละ น้ำตาลปี๊บประมาณ ช้อนหนึ่งเนาะ
ครับผม
ช้อนโต๊ะเนาะ น้ำตาลปี๊บช้อนโต๊ะ1ช้อนโต๊ะ1ช้อนโต๊ะน้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะ ตีครับต้องตีด้วยกันนะ ตี1ช้อนโต๊ะ เดี๋ยว น้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะเดี๋ยวต้องตีกับ น้ำมะนาว ต้องใจตีกับน้ำมะนาว อันนี้จะใช้น้ำมะกรูดก็ได้นะ ครับใช้น้ำมะกรูดก็ได้ครับเพราะว่าหนึ่ง เน้นความเปรี้ยวแม่นก็มันต้องเน้นความเปรี้ยวครับใช้น้ำมะกรูดหน่อย น้ำมะนาวก็ได้แต่ว่าเขาจะให้ความเปรี้ยวของมัน กับน้ำมะกรูดหน่อย ประมาณ ลูกก็ให้น้อยหนึ่งไอ้สี่ก็ให้น้อยหนึ่ง ไม่ต้องเยอะนะเผื่อมัน เขาก็ต้องตีเนาะ ตีน้ำตาลปี๊บกับ มะกรูดเนาะ ตาลปี๊บกับมะกรูดคือมันละลายนะละลาย เนี่ยคือการละลายของมัน ละลายเนาะ
ครับ ใส่เดี๋ยวเขาจะแบ่ง
ครับ การจะแบ่งไส้แล้วครับ นี่คือ ตะกี้บอกไปแล้วเนาะนี่คือสูตรแบบ นี่คือน้ำเชื่อมครับคือว่าน้ำมะกรูดกับ น้ำตาลปี๊บ จะลองชิมดูว่า มันได้รสหรือยังเนาะ
ใส่ผงนัวยัง
ฮะ
ผงนัว
ผงนัวบะใส่ครับเพราะว่าตะกี้เขามักตัวนั้นแล้วเนาะ
อ๋อ
มันจะออกหวานเปรี้ยวหวานเปรี้ยวนะนี่คือน้ำมะกรูดกับน้ำตาลปี๊บเนาะ ต่อไปเดี๋ยวเขาก็เอาตัวเนี้ยตัวไส้ที่เขามักตะกี้ มักตะกี้น่ะแบ่งใส่ แบ่งใส่ นี่คือจะเนี่ยสามรสเนาะ
ไม่ต้องเยอะก็ได้
มันต้องเยอะ ก็เขาจะเนี่ยสามรสมันจะออก เปรี้ยวหวาน เนาะ เปรี้ยวหวาน ทำสามรส เพราะว่านี่จะต้องกับ น้ำมะนาวน้ำมะกรูดเนาะ น้ำมะกรูด ตัวนี้จะออกสามรส
ย่างไปเป็นกับแก้มกันนะครับนี่
สามรสนะ ไม่จะออกเปลี่ยนไป เดี๋ยวถอด
เพราะมันโดนความเปรี้ยวเนาะ
ใช่มันเปรี้ยวเดี๋ยวถอดแล้วมันจะสวยสวย ครับมันจะสวยเลย สวยเลย มันจะสวย ไม่รู้ออกกินโอเคใช่ได้
นี่ขนาดตอนเย็นแล้วนะครับไก่ยังขันครับไก่บ้านนี่มันครับ
โอเคครับ มันจะดูแบบ นี่คือจะมักสามรสเพราะว่าหนึ่งมันจะมีน้ำตาลปี๊บเนาะแล้วก็จะมีน้ำมะกรูด แล้วก็จะมีไอ้ ซีอิ๊วขาวเนาะซีอิ๊วขาวที่ใส่ลงไปเมื่อกี้แล้วมีรสดี รสดี นี่คือสำหรับว่าเนี่ยสามรสแบบว่าจะถอดคือกรอบเลยกรอบแล้วมันจะออกมาแบบเปรี้ยว เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานมันจะออกที่เนี่ย ถ้าอยากได้เผ็ด เขาก็ต้องใส่พริกป่นเข้าไปมันจะเผ็ดเลยหน่อยก็หรือว่าพริกไทยถ้าผมมีพริกป่นคือว่าขอเน้นพริกป่นคือใจพริกไทยเม็ด
อืม
ตำเขาใส่มันจะออกรสชาติเป็นเผ็ดเผ็ดฮ้อน ใส่จะออกเผ็ดฮ้อนเปรี้ยว จากเนี้ยดูสีน้ำของมันนี่ น่าจะใจได้อยู่เดี๋ยวถ้าแบบเปรี้ยวยังไงหรือถ้าแบบเค็มยังไงเดี๋ยวเขาขอเพิ่ม ตัวรสดีไปหน่อยเนาะ มันจะทำให้กลมกล่อมขึ้น
เพื่อความนัวครับ
เพื่อความนัวของมันเพราะเขาบะเน้นผงชูรสเนาะงานนี้เขาบะเน้นผงขาว เขาจะต้องเน้น
แป้งนัว
ผงนัวครับเขาจะเน้นเป็นรสดีเนาะ ใจรสดีประมาณ1ช้อนชาเนาะใส่เข้าไป1ช้อนชา ผสมมันเข้าไป มักมันแหม15 นาทีเนาะ15 นาทีครับ มันได้15 นาที ครับเราจะถอดไส้นะครับเราจะถอดไส้กันละน้ำมันร้อนนะครับเดี๋ยวมันปั๊บตัวไอ้แก๊สลงหน่อยเนาะน้ำมันเริ่มร้อนละ มันกำลังจะอยู่แบบว่า มันกำลังจะอยู่อุ่นมันจะเต้นอยู่นะเพราะมันเป็นน้ำนะครับ ครับมันเต้นอยู่ เนี่ยต้องถอดในตะแกรงนะครับเนาะถอดมันลงถอดในตะแกรง ตอนแรกมันก็จะเต้นอยู่ แบ่งถอดไปเลย ครับ อันนี้สำหรับไส้ที่มักไว้คือเป็นไส้สามรส แต่นี่เขาจะถอดไส้ธรรมดาก่อนครับ
สูตรธรรมดากัน
สูตรธรรมดาก่อน ถ้านี่จะเป็นตัวที่ว่าถ้าไส้เหลืองปุ๊บก็จะใส่ครับ ใส่ในตะแกรงเลยใส่ยกครับ ยกออกครับเพราะว่าถ้าเขาเอาถอดด้วยกันอ่ะ
ใส่บะซุก
ว่าไอ้มันจะไหม้ครับ
<laughs> กระเทียมจะไหม้ก่อน
เทียมจะไหม้หมดเลยครับ
เดี๋ยวกระเทียมจะไหม้ก่อนนะครับ
เพราะว่าเขาถอดเขาเหมือนย่างเนาะ แต่ย่างเนี่ยมันจะถึงไหม้อยู่นะก็ แต่เขาถอดเนี่ยเขาต้องใส่ที่มันจะยกออกครับที่มันจะโคตรออก คือมันซุกคือมันเหลืองสวยถ้ามันเหลืองสวยปุ๊บ เขาจะใจตัวนี้สวย ใจตัว เนี่ย เนี่ยกระเทียมกับ ไอ้เม็ดหอมป้อมเนาะเม็ดหอมป้อมเนี้ยงกับกระเทียม โปะนามันทอดในหั่นให้ ความหอมมันขึ้นมาเป็นกลิ่นหอมของมัน กลิ่นหอมขึ้นมา ตอนนี้เขาก็ทอดไปเรื่อยๆพอใส่นี่บ่ต้องกลัวมันไหม้ครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันอมน้ำกลัวที่มันจะ
กว่าที่มันจะกรอบมันก็ต้องใช้เวลานานหน่อย
ใช่จะกรอบได้มันต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่ง แต่ถ้าเขาเล่นแก๊สหนักมันก็จะไหม้แบบ ไหม้บะล้ำอ่ะแต่อันนี้เนี่ย
เราใช้ไฟกลางครับ
ไฟกลางครับใช้ไฟกลาง
ใช้เวลานานหน่อยนะครับ
สต็อปเลยเดี๋ยว
ไส้เขาก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับ
นะครับเริ่มเหลืองแล้ว ใกล้จะสุกแล้วครับ ต่อไปนะครับเริ่มเหลืองแล้วเห็นไหมเหลืองแล้วครับ เหลืองแล้วเหลืองแล้ว ครับนี่ใจเม็ดหอม ใจเม็ดหอมป้อมครับใส่เลย กระเทียม
กระเทียม
ใส่ครับ คนเลยครับน่ามันจะหอมเลยครับเนี่ย
คน
หอมเลยพ่อเนี่ยเดี๋ยวจะยกขึ้นแล้วครับเนี่ย คือเหลืองแล้วครับเนี่ยเหลืองแล้ว ตะแกรงกับบะหมี่ประเดี๋ยวนี้ไอ้ไม่กีบ ไม่กีบอยู่ไหนใจผ้าเนาะ นี่ครับคือว่า นี่คือใจแบบ
กันความร้อน
กันความร้อนครับคือถุงมือหายครับ ถุงมือกับบะหมี่เนาะหายตีกีบอันนั้นกับเมียไว้ในบ่หูครับก็เลยแบบว่าต้องใจวิธีแบบธรรมชาติครับบำบัดครับ ครับเนี่ย ต้องใจแบบ ภูมิปัญญาเข้าไปครับเห็นไหมเหลืองแล้วครับ เหลืองละ เหลืองสวยสวยกิ๊กเลยครับ จานครับ ครับเอาแอร์จัดแอร์จัดเลย
ชุดแรก
ชุดแรกครับ ชุดแรกไปเลยครับ ชุดแรกไป ส่งเครื่องเอาส่งเครื่องลงแล้วครับ
เอาน้ำมาทอดน้ำให้หมดก่อนกัน เดี๋ยวไว้ใช้ชุดแรก
เนี่ย ไปแล้วครับเหลืองครับเหลืองอยู่ มันจะแดงเพราะว่าเขาที่มันแดงเพราะ เขาใส่ซีอิ๊วครับที่มันแดงน่ะ มันบ่ไหม้แต่มันแดงครับเพราะเขาใส่ซีอิ๊ว
นี่ชุดสองครับแบบสามรส
สองแบบ สามรสลงไปแล้วครับ อันนี้จะแดงนักเนาะแหมเพราะว่าเขาใช้น้ำตาลปี๊บ ภาพมันจะแดงขึ้นมาเลยครับ
ครับ เดี๋ยวนี้เขาก็หาตัวกีปะนะครับ <laughs> ที่กีบ
ตัวกีบปลาแล้วเว้ย นี่คือ ไอ้ไส้สามรสครับสีมันจะ
เข้มกว่า
เข้มกว่าครับ
เพราะมันมีน้ำตาลอยู่ในไส้ครับ
เพราะมันเป็นน้ำตาลปี๊บครับต้องเป็นน้ำตาลปี๊บ
จะทำให้น้ำมันเราอาจจะดำ เพราะน้ำตาลมัน
เพราะน้ำตาลมันซีอิ๊วมันจะต้องนี่อยู่แล้วนะ
ไหม้
ครับ ครับ รอบนี้จะใส่กระเทียมครับ รอบนี้ใส่กระเทียมกับ ใส่กระเทียมกับไอ เม็ดหอมป้อมเข้าไปเลยครับเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมนะ กลิ่นหอมฉุยขึ้นมาเลยครับ หอมแบบ เล็ดอร่อยครับ น้ำตาลปี๊บนี่มันสูตรนี้มันจะเป็นน้ำตาลปี๊บสีมันจะเข้ม นะ สีจะเข้มเลย ไม่
รวมกันเลย ใส่รอบรวมกันเลย
นี่นะครับ
เอาครับมารีวิวครับ ทอดแบบธรรมดากับทอด
ครับ
สามรส
อันนี้คือธรรมดาครับนี่คือแบบว่าธรรมดา มันจะกรอบดีครับ แต่อันนี้มันจะแดงกว่าครับเพราะว่าอันนี้มันจะต้องใจน้ำตาลปี๊บเพราะมันเป็นสามรสเนาะแต่กี้ที่เขาปรุงมันไปมันจะมีน้ำตาลแล้วก็มี น้ำมะกรูดเนาะน้ำมะกรูด
อันนี้หนังไก่ทอดแต่ว่ามันซื้อนะครับ
บ้านๆกับครับ
<laughs> น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ทำไว้เหมือนแล้วครับ
มาเนี่ย
<laughs> นี่แบบสามรสครับ
จำรสเปรี้ยวหวาน กลมกล่อม ครับ เปรี้ยวหวานกลมกล่อมว่าตัวนี้ มันจะต้องใจน้ำจิ้มนะครับตัวเนี้ย เนี่ยมันต้องใจน้ำจิ้มเพราะว่าตรงนี้เขา
แบบสูตรธรรมดาครับ
สูตรธรรมดาเพราะว่าหนึ่งเขามักซีอิ๊วขาวกับ ไอ้รสดี มันจะ
มันจะมีความเค็มอยู่ในตัวอยู่แล้วเราต้องใจน้ำจิ้มไปตัดสักหน่อย
และตัวนี้เป็นน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มตัวนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับน้ำจิ้มตำเองครับ พริกมันเป็นพริกตอมันเลยมางามครับมันเลยเป็นเนี่ยนั่นต้องเป็นน้ำพริก สีไอ้พริกอย่างไร สีแดงๆนะ พริกจินดาพริกเขียวเนาะแต่อันนี้มันเป็นพริกตอมันจะออกขาวแต่ว่าแซ่บอยู่
ความกรอบมาแล้วครับความกรอบ
แซ่บครับ กรอบมะเปรี้ยวเค็มหวาน ในตัว
ครบรสครับ
หวานก็คือหวานไส้นะไส้นี่มันจะมีรสชาติหวานมันอยู่ แซ่บครับแซ่บอร่อย อยากให้พี่น้องได้กินนะเนี่ยหม้อ ถ้าได้ข้าวเหนียวมาเห็นเนี่ยจัดหม้อนี้ จำเนยเลยหม้อขนาดครับ
ครับผมครับ